สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานเข้าประวิตรซวยแล้ว ศาลปกครองกลาง สั่งปปช.เปิดผลสอบคดีนาฬิกายืมเพื่อนของประวิตรด่วน เมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 2564 ที่สำนักงานศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะ ศาลปกครองกลาง ได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ 2557/2562 คดีหมายเลขแดงที่ 1327/2564 ในคดีที่ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวออนไลน์ The Matter ยื่นฟ้องปปช.กรณีไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคดีนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ สมัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.ซึ่งปปช.มีมติไม่รับคดีนี้ไว้ไต่สวนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม ปี 2561 โดยศาลปกครองกลางได้พิพากษาให้ปปช.ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารจำนวน 2 รายการที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ให้กับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวออนไลน์ The Matter ประกอบด้วย 1. รายงานสรุปผลการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งคณะทำงานรวบรวมเสนอต่อที่ประชุมปปช.ในวันที่มีมติเกี่ยวกับคดีนี้รวมถึงเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 2. คำชี้แจงของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่ยื่นต่อปปช.ในคดีนี้รวมทั้งหมด 4 ครั้ง ทั้งนี้ให้ปกปิดข้อมูลที่มีลักษณะเฉพาะของบุคคล และให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าว เผยใน 15 วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนี้จะแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสและตรวจสอบได้ อันจะก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือและศรัทธาในการปฏิบัติงานของปปช.อีกทั้งผู้ฟ้องคดีสมควรจะได้รับความคุ้มครองสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารซึ่งอยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐจะต้องเปิดเผยตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มาตรา 41 และมาตรา 59 เพื่อเปิดโอกาสให้มีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในระบอบประชาธิปไตย ตามหลักการและเจตนารมณ์ของพรบข้อมูลข่าวสาร และเพื่อให้มีการตรวจสอบความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ของปปช.ให้สิ้นสงสัย อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่และการใช้อำนาจที่ต้องเป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรม กล้าหาญและปราศจากอคติทั้งปวง ในการใช้ดุลพินิจคำเหตุผลที่ศาลปกครองกลาง สั่งให้ปปช.ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า นอกจากผลของคำพิพากษาที่สั่งให้ปปช.ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารคดีนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตรข้างต้นแล้ว ยังมีข้อต่อสู้ทางกฎหมายจากปปช.ที่ศาลปกครองกลางปัดตกคำอ้างของปปช.ในหลายๆกรณี อาทิ ปปช.อ้างว่าตัวเองเป็นองค์กรอิสระ ข้อมูลต่างๆที่ได้จากการทำหน้าที่ควรถูกเก็บไว้เป็นความลับ และกฎหมายปปช.เองก็ออกมาใช้ในปี 2561 หลังจากพรบข้อมูลข่าวสารที่ออกมาใช้ในปี 2540 ซึ่งตามหลักหากมีบทบัญญัติกฎหมายขัดกัน จะต้องยึดตามกฎหมายที่ออกมาภายหลัง โดยศาลชี้ว่ากฎหมายปปช.โดยเฉพาะมาตรา 36 ไม่ใช่บทยกเว้นให้ไม่ต้องปฏิบัติตามพรบข้อมูลข่าวสารแต่อย่างใด และปปช.เองก็เป็นหน่วยงานของรัฐ ตามนิยามของพรบข้อมูลข่าวสาร มาตรา 4 จึงต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้ ศาลปกครองกลางยังยกกฎหมายหลายฉบับมายืนยันหน้าที่ในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของปปช.และสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารจากปปช.ทางรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มาตรา 3 วรรค 2 องค์กรอิสระต้องปฏิบัติตามกฎหมาย มาตรา 41 รับรองสิทธิของประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐ มาตรา 59 รัฐมีหน้าที่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาธารณะ มาตรา 215 องค์กรอิสระต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต เที่ยงธรรม กล้าหาญและปราศจากอคติ กฎหมายปปช.มาตรา 36 คดีที่ปปช.มีมติแล้วให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้ มาตรา 180 กำหนดข้อยกเว้นโทษในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของปปช.และพรบข้อมูลข่าวสารมาตรา 15 ที่เขียนถึงการให้เจ้าหน้าที่มีดุลพินิจในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารต่างๆ โดยจะต้องพิจารณาถึง 3 ปัจจัย คือการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานรัฐ ประโยชน์ของสาธารณะ และประโยชน์ของเอกชน ส่วนที่ปปช.อ้างว่าข้อเท็จจริงในสำนวนคดีนี้ที่มีข้อหาเรื่องการไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินจะถูกนำไปใช้กับสำนวนคดีอื่นๆที่อยู่ระหว่างการพิจารณา เช่น ข้อหารับทรัพย์สินหรือประโยชน์เกิน 3,000 บาท และข้อหาร่ำรวยผิดปกติ ศาลปกครองกลางก็ปัดตกคำอ้างนี้เช่นกัน โดยระบุว่าเป็นคนละกรณีกัน อย่างไรก็ตามทางปปช.ยังสามารถอุทธรณ์คดีนี้ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีคำพิพากษา งานนี้รอวันชำระแค้น ประวิตรเปิดศึกประยุทธ์ไม่ปลดธรรมนัสตามคำขอ ปักธรรมนัสไว้เป็นหอกข้างแคร่ น้องตู่สงครามนอมินีนี้ยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร สภาพของพี่น้องสามปอ พี่ใหญ่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ พี่รองพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา และน้องเล็กพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถึงตอนนี้เป็นอย่างไร ยังเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายจับจ้องอย่างไม่วางตา ตั้งแต่ศึกอภิปรายที่ลุงตู่รู้ว่าโดนแซะมาถึงการปลดเพื่อเอาคืนผู้กองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า อาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์ออกจากรัฐมนตรี จนมาถึงการวัดกำลังระหว่าง น้องตู่ vs พี่ป้อม ในการโหวตเห็นชอบวิธีการเลือกตั้งเป็นบัตร2ใบนั้น ว่ากันว่าทำให้โลกของลุงสามปอและทิศทางการเมืองหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม จากที่ร่วมกันครองอำนาจรัฐมาอย่างยาวนานสามปอจะไปต่อแบบไหนใครจะรอดหรือไม่รอดยังไง ก่อนจะมาว่ากัน ลองมาดูปฏิกิริยาของสังคมกันนิดนึง วันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความผ่านในเฟซบุ๊กทนายวันชัยสอนสิริไว้อย่างน่าสนใจ ว่าถามกันมาเยอะพูดกันแยะว่าแล้วจะยังไงกันต่อไป รัฐบาลจะไปรอดไหมนานอีกแค่ไหนก็ขอบอกว่า3เรื่องนี้จะเป็นคำตอบที่ฟันธงตรงเปี้ยงว่าจะรอดหรือไม่รอดและจะนานแค่ไหนอย่างไร 1. เมื่อผู้มีอำนาจแตกกันรัฐบาลก็พัง 2. เมื่อพรรคร่วมแตกกันรัฐบาลก็พัง 3. เมื่อมีการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันชัดแจ้งรัฐบาลก็พัง ก็ดูเอาแล้วกันว่ารัฐบาลตอนนี้เข้าหรือกำลังเข้าข้อไหน เตรียมนับถอยหลังได้เลยขณะที่อารมณ์ของสังคมดูจากนิด้าโพลที่สำรวจความคิดเห็นประชาชนในหัวข้อเรื่อง ความเป็นไปได้ทางการเมืองของ3ปอ ซึ่งคำถามสำคัญที่ว่ามีโอกาสที่ลุงตู่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่ คิดว่า 32.06% บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครั้งนี้เป็นสมัยสุดท้าย ขณะที่คนเชื่อว่าลุงตู่จะกลับมาได้อีกสมัยมีแค่ 10.84% เท่านั้น จากที่สวชวนให้คิดหรือผลโพลที่ออกมาเมื่อดูสภาพที่เป็นอยู่ประกอบกับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวของพรรคพลังประชารัฐพรรคของลุงป้อมที่เป็นฐานให้ลุงตู่ยืนยันแล้วว่าแม้ร้อยเอกธรรมนัสและนฤมลคีย์แมนของพรรคน้องรักของลุงป้อมจะถูกลุงตู่ปลดออกจากรัฐมนตรีแต่โครงสร้างพรรคจะยังไม่เปลี่ยนแปลง นั่นก็หมายความว่ายังไงซะผู้กองธรรมนัส ที่ตอนนี้กลายเป็นคนที่ได้รับความสนใจเป็นคนที่กล้าชน กล้าสู้จนชาวพะเยายกเป็นนักสู้ล้านนาแห่งประชาธิปไตยนั่นไม่ธรรมดายังแนบแน่นและลุงป้อม ก็ยังไว้วางใจให้อยู่ในตำแหน่งสำคัญเลขาธิการพรรคเดินเครื่องการเมืองต่อท่ามกลางข่าวปล่อยเพื่อด้อยค่าพี่ใหญ่ป้อมที่ว่าน้อยใจจะลาออกจากหัวหน้าพรรคที่ลงทุนมากับมือทำนองนี้ก็คล้ายๆพี่ป้อมจะตัดสินใจอย่างแน่วแน่นอกจากออกมาปฏิเสธสยบข่าวที่ด้อยค่าตัวเองด้วยการจะไม่ไปไหนยังส่งสัญญาณชัดๆบอกไปถึงน้องตู่ว่าจะคิดปักหอกธรรมนัสไว้ข้างแคร่น้องตู่แบบนี้แหละใครจะทำไม เผลอๆจะส่งไปถึงน้องป๊อกอีกหนึ่งปอด้วยว่าพี่ใหญ่ยังแค้นเคืองไม่หายที่น้องรองน้องเล็กดีดลูกคิดรางแก้วจับมือกันจะสร้างพรรคใหม่ภายใต้การรอปลัดชิงฉัตรชัยพรหมเลิศเกษียณจากมหาดไทยสิ้นกันยายนนี้มาขับเคลื่อนให้ไม่ง่ายอย่างใจสองปอคิดหรอก ปมนี้พี่ใหญ่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าน้องสองปอคิดอะไรกันอยู่คิดว่าพลังประชารัฐไม่อาจเป็นฐานที่มั่นอีกต่อไปจึงหาพรรคใหม่มาแทน เดิมทีก็ดูเหมือนจะเสริมส่งกันกับพลังประชารัฐแต่ทำไปทำมากลายเป็นว่าสองปอมีไว้เพื่อบีบพี่ใหญ่มากกว่า แต่เมื่อวัดกำลังตอนนี้พอเลือกตั้งครั้งหน้ากติกาเปลี่ยนเป็นบัตร2ใบเพื่อเป็นไปตามประสงค์ลุงป้อมที่วิเคราะห์กันว่าพรรคใหญ่จะได้เปรียบก็เหลือเพื่อไทยจะวัดกับพลังประชารัฐยิ่งชัดว่าพี่ใหญ่ไปต่อไม่รอแล้วนะ โมเมนตัมคนกุมเกมมาอยู่ที่พลเอกประวิตรอีกครั้งหนึ่ง ว่ากันว่าศึกครั้งนี้ใหญ่เดิมพันหลายอย่างจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญทางการเมืองที่ทุกคนมองว่า คุณทักษิณมีสิทธิ์ return และอาจจะเป็นดีลลับที่เพื่อไทยจะจับมือพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลแค่2พรรค ของพันนี้อย่าดูเบาการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรทำไมจะเกิดขึ้นไม่ได้แถมเวลานี้ลุงป้อมก็รู้ว่าน้องตู่จะไปต่อก็ไม่มีใครเอาอย่างที่โพลประชาชนก็เห็นว่าครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์ที่จะนั่งเป็นนายกเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้เห็นทางเลือกนายกคนใหม่แต่ฝากทีมเชียร์ลุงตู่มีหรือจะยอม นั่นจึงเป็นที่มาของการพยายามทำทุกอย่างให้ได้กลับมาสืบทอดอำนาจแม้จะต้องแตกหักกับพี่ใหญ่ก็ตามสรุปว่าในเมื่อพี่ป้อมยืนตั้งป้อมตระหง่านกลางปีกป้องพลังประชารัฐอยู่อย่างนี้แถมหากมีขุนศึกที่ชื่อธรรมนัสปักไว้เป็นหอกครั้งแค่2ปอการต่อสู้หานหักคงจะเคลื่อนไหวกันผ่านสงครามนอมินีกันต่อไป อย่างแน่นอน และจะยิ่งดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ โปรดอย่ากระพริบตากัน ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ประชาชาติธุรกิจ และผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี